บทที่ 4422 เมื่อหลิวม่านชงได้ยินคำพูดของเย่เฉินความรู้สึกของความไม่เต็มใจในหัวใจของเธอก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น เธอแสร้งทำเป็นผ่อนคลายและพูดด้วยรอยยิ้มว่า ได้สิเย็นพรุ่งนี้ฉันจะพาคุณไปที่นั่น หลังจากที่เธอพูดจบเธอก็พบว่าเธอกับเย่เฉินดูเหมือนจะไม่มีหัวข้ออะไรจะพูดถึง เธอไม่กล้าถามเกี่ยวกับหัวข้อก่อนหน้านี้ เพราะตอนนี้เธอไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นคุยกับเขาอย่างไร อันที่จริงเธออยากถามเย่เฉินหลายคำถามมาก เช่นคุณมาจากไหนในแผ่นดินใหญ่ ตอนนี้คุณก็อายุ 28 ปีแล้วไม่ทราบว่าคุณแต่งงานหรือยัง หรือมีแฟนที่กำลังคบกันอยู่ไหม หรือถามเขาว่าคุณอยากจะใช้เวลาอยู่บนเกาะฮ่องกงมากกว่านี้อีกไหม เพราะยังมีที่ที่คุณยังไม่เคยไปเที่ยวอีกมากนะ และคุณต้องการให้ฉันพาคุณไปเดินเล่นไหม อยากไปลองดูไหม อยากชิมอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า อย่างไรก็ตามไม่มีคำถามใดที่เธอกล้าถามเลยสักคำ ประเด็นสำคัญคือหนึ่งเธอไม่กล้าถามและประการที่สองเธอไม่กล้าฟังคำตอบของเย่เฉินโดยเฉพาะคำถามที่ว่าคุณมีภรรยาหรือยัง เพราะเธอกลัวคำตอบที่ไม่อยากได้ยิน ทันใดนั้นในรถก็เงียบเชียบลงยิ่งเป็นรถไฟฟ้าอยู่แล้วจึงไม่มีแม้กระทั่งเสียงเครื่องยนต์ ในเวลานี้ฝนก็เริ่มตกปรอยๆโดยเฉพาะดินแดนอย่างบนเกาะฮ่องกงที่มีน้ำทะเลล้อมรอบ การที่ฝนตกจึงอาจจะบ่อยกว่าพื้นที่อื่นมาก และเมื่อรถผ่านไปครึ่งทาง เม็ดฝนก็เริ่มหนาแน่นขึ้นราวกับน้ำตาฟ้าที่ร่วงหล่นไปตามทาง หลิวม่านชงผู้ซึ่งยังคงแอบมองเย่เฉินจากมุมหางตาของเธอทำฟอร์มมองดูเม็ดฝนที่ตกลงกระทบกระจกรถ และค่อยๆหายไปเล็กน้อยเมื่อปะทะกับแรงลม มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปราย ในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาว ท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาว คืนเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่น อยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดี แต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานๆๆ แต่ก็คงต้องลาพร้อมใจที่ไหวหวั่น เย่เฉินเองก็สัมผัสได้เช่นกันเขามองไปที่รถและเหลือบมองเธอจากหางตาเป็นครั้งคราว เมื่อเห็นเธอเหม่อลอยขาดสติเย่เฉินจึงถามเธอโดยไม่รู้ตัวว่า คุณกำลังคิดอะไรอยู่หรือครับ หลิวม่านชงก็กลับมารู้สึกตัวอีกครั้ง พลางใช้มือลูบผมนุ่มๆของเธอให้ตรงยิ้มบางๆให้เย่เฉินและกระซิบเบาๆว่า ไม่มีอะไรค่ะ คือฉันกำลังดูสายฝนอยู่ อันที่จริงเธออยากตอบว่า ฉันไม่อยากให้คุณกลับ ไม่อยากให้คุณไปไหน คือ ฉันรู้สึกดีกับคุณ แต่ทว่าเธอเพียงแต่ทำได้แค่คิดเท่านั้น ทางเย่เฉินเองก็อยากรู้อยากเห็นมากจึงกล่าวว่า มันมีอะไรดีเกี่ยวกับฝนเหรอ ไม่ทราบว่าคุณชอบไหมครับในคืนที่ฝนตกเช่นนี้ หลิวม่านชงส่ายหัวพลางกล่าว ไม่ชอบเลยค่ะ ฉันเกลียดคืนฝนตก ฉันเกลียดน้ำตาฟ้า เย่เฉินยิ้มบางๆและกล่าวว่าที่เกาะฮ่องกงฝนตกเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยเป็นมิตรกับคนอย่างคุณสักเท่าไหร่นะครับ ใช่ค่ะ หลิวม่านชงเม้มริมฝีปากและฝืนยิ้มอย่างขมขื่น หากมีสิ่งทุกข์ใจเกิดขึ้นมากมายในคืนที่ฝนตก มันยิ่งจะทำให้ผู้คนรู้สึกหดหู่มากยิ่งขึ้น และผู้คนจะรู้สึกรังเกียจฝน เย่เฉินดูเหมือนจะคาดเดาอะไรบางอย่างได้ จึงพยักหน้าเบาๆและเปลี่ยนเรื่องทันที ยังไงก็ตามคุณม่านชงไม่ทราบว่าคุณเรียนปริญญาเอกใกล้สำเร็จการศึกษาหรือยัง คุณมีแผนอย่างไรต่อไปหลังจากเรียนจบ จู่ๆหลิวม่านชงก็ตกใจกับหัวข้อที่เย่เฉินกระโดดข้ามขึ้นมาทันที และหลังจากที่เธอตกตะลึงครู่หนึ่ง เธอจึงตระหนักได้ว่าเย่เฉินต้องการเตือนตัวเองไม่ให้พูดถึงเรื่องที่น่าเศร้าอย่างแน่นอน ดังนั้นเธอจึงยิ้มและพูดว่า เมษายนจะถึงนี้ก็เรียนจบแล้ว หลังจากเรียนจบแผนเดิมคือไปที่แอฟริกาเพื่อทำโครงการการกุศลต่อไป หลังจากนั้นก็จะกลับมาหางานที่เกี่ยวข้องกับวิชาเอกทำ เย่เฉินถามด้วยความสงสัย ทำไมคุณยังจะหางานทำอยู่ล่ะครับ ทำไมไม่ไปช่วยพ่อของคุณที่บริษัทจะไม่ดีกว่าเหรอ อีกอย่างคุณก็เป็นคุณหนูคนโตอีกด้วย และธุรกิจของครอบครัวมักจะถูกส่งต่อให้ทายาทเป็นมรดกในอนาคตอยู่แล้วนี่ หลิวม่านชงส่ายหัวและพูดด้วยรอยยิ้มว่า ฉันไม่ค่อยสนใจบุคลิกของพ่อมากนักจึงทำให้ฉันไม่สนใจธุรกิจของเขาไปด้วย และฉันก็เรียนมาจนถึงปริญญาโทและปริญญาเอกจึงอยากจะทำในสิ่งที่ชอบมากกว่า หลิวม่านชงพูดขำๆว่า ดูฉันสิขนาดถนนตลาดโบราณยังมีการขาดดุลรายเดือน200,000 ดอลลาร์ฮ่องกงด้วยซ้ำ ที่ต้องเอาทุนภายนอกมาเติมถ้าพ่อให้ฉันรับช่วงต่อธุรกิจจริงๆ ฉันเกรงว่าคงจะใช้เวลาไม่นานก่อนที่พ่อจะจากไป ธุรกิจต่างๆคงจะพังทลายในมือของฉันแน่ บทที่ 4423 เย่เฉินถามด้วยความสงสัย แล้วคุณซื้อที่ดินตลาดนี้ที่ถนนอาหารมานานแค่ไหนแล้ว หลิวม่านชงคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่า นานกว่า10 ปีแล้วพ่อของฉันซื้อให้ในปีที่เขาแต่งงาน เย่เฉินถามเธอว่า คุณรู้ไหมว่าเมื่อคุณซื้อมันราคาอยู่เท่าไหร่ ไม่รู้เลย เธอพูดอย่างเขินอาย จริงๆแล้วฉันไม่ได้สนใจกับจุดนี้ และตอนนั้นฉันก็ยังเด็กเกินไปฉันเพียงแค่คิดว่าแค่อยากจะรักษาถนนอาหารไว้ ก็เลยให้พ่อซื้อให้และฉันไม่รู้จริงๆว่ามันราคาเท่าไหร่ เย่เฉินถามอีกครั้ง แล้วคุณรู้ได้อย่างไรว่ายังมีการขาดดุล200,000ต่อเดือนอยู่ละ ผู้จัดการบอกฉัน หลิวมั่นชงพูด ตอนเด็กๆพ่อก็ให้ฉันมาเที่ยวเล่นที่นี่เป็นประจำ หลังจากที่ฉันโตมาสักพัก เขาก็ให้ฉันบริหารมันแต่ฉันไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรฉันคิดแค่เพียงว่ามันคงไม่มีอะไรมากไปกว่าให้พ่อค้าแม่ค้าสามารถอยู่ได้ และไม่เพิ่มค่าเช่านอกจากนี้สภาพแวดล้อมทั่วไปของถนนอาหารค่อนข้างไม่สะอาด โดยเฉพาะพวกขยะทำให้มีหนูและแมลงสาบเยอะแยะ ดังนั้นฉันจึงขอให้ผู้จัดการจัดพนักงานทำความสะอาดมาเป็นพิเศษเพื่อช่วยเหลือพวกพ่อค้าแม่ค้าทุกวันในการทำความสะอาด หลังจากพูดแล้วหลิวม่านชงก็พูดอีกครั้งว่า เมื่อก่อนฉันติดลบต่อเดือนไม่มากขนาดนี้ แต่ตอนนี้เป็นเพราะค่าแรงงานเพิ่มขึ้น และคนทำความสะอาดมีค่าใช้จ่ายมากกว่า 10,000 ดอลลาร์ฮ่องกงต่อเดือนต่อคน จึงขาดดุลเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จากเดิมหลายหมื่นแต่ตอนนี้มากกว่า 200,000 กล่าวจบเธออดไม่ได้ที่จะพูดด้วยท่าทางที่ค่อนข้างละอายใจว่า กรณีนี้มันคงเป็นความล้มเหลวในการทำธุรกิจของฉันใช่หรือเปล่า เย่เฉินยิ้มและพูดว่า ผมไม่คิดอย่างนั้นในปัจจุบันถนนอาหารของคุณเจริญรุ่งเรืองขึ้นและได้รับการดูแลอย่างดี ผมเชื่อว่าราคาที่ดินน่าจะปรับตัวสูงขึ้นมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา บางทีมีการปรับตัวหลายต่อหลายครั้งด้วยซ้ำ ตามที่คุณพูดมามันเป็นแค่การขาดดุลกำไร แต่ถ้าจะพูดถึงมูลค่าของอสังหาริมทรัพย์ในที่ดินผืนนี้ คุณไม่ได้ขาดทุนด้วยซ้ำ อ้าวจริงเหรอคะ หลิวม่านชงก็กลับมารู้สึกตัวอีกครั้งและพูดด้วยความไม่เข้าใจว่า คุณพูดถูก หลายปีแล้วที่ฉันไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ ฉันคิดแค่ว่าโชคดีที่ธุรกิจของพ่อฉันโตขึ้นเรื่อยๆ และเขาคงไม่สนใจเรื่องการสูญเสียเล็กน้อยรายเดือนของถนนอาหาร แต่ฉันไม่เคยคิดเรื่องมูลค่าที่ดินที่เพิ่มสูงขึ้นเลย หลังจากพูดจบเธออดไม่ได้ที่จะส่ายหัวพร้อมรอยยิ้ม สมองของฉันไม่มีความรู้สึกฉับไวต่อการทำธุรกิจจริงๆ และฉันก็คงเป็นคนประเภทที่ขาดความสามารถทางด้านนี้ เย่เฉินถามอีกว่า แล้วน้องสาวของคุณล่ะ เธอมีพรสวรรค์ในด้านนี้บ้างไหม ยอดเยี่ยมเลยแหละ หลิวม่านชงพยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้มว่า น้องสาวของฉันดีมาก เธอเรียนเศรษฐศาสตร์การเงินในสหราชอาณาจักร ความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเธอคือการบริหารจัดการธุรกิจของพ่อ ดังนั้นเธอจึงทุ่มเทในเรื่องนี้หนักมาก เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยและพูดอย่างจริงจังว่า ถ้าคุณไม่ชอบทำธุรกิจ คุณสามารถเลือกในสิ่งที่คุณชอบได้ คนเราถ้าถนัดทางด้านไหนก็จงไปให้สุดทางฝัน หลังจากหยุดครู่หนึ่งเย่เฉินก็ถามเธอว่า งานอะไรที่คุณอยากทำมากที่สุดในชีวิต หลิวม่านชงกล่าวอย่างจริงจังว่า ที่จริงแล้วตลาดแรงงานของจีนค่อนข้างแคบในแง่ของการจ้างงาน ในเกาะฮ่องกงทิศทางการจ้างงานจะคล้ายกับในแผ่นดินใหญ่ซึ่งเป็นการสอบรับราชการ นอกจากนี้สื่อทางการศึกษาก็ชี้แนะแนวทางการจ้างงานสองประเภท หากคุณเรียนปริญญาเอกทิศทางอาชีพจะไปในทิศทางการเป็นครูอาจารย์ เย่เฉินถามด้วยความประหลาดใจ แล้วคุณอยากเป็นครูหรือเปล่าครับ อยากเป็นสิคะ หลิวม่านชงพยักหน้าและพูดอย่างเคร่งขรึม การสอนและการให้ความรู้กับผู้คนเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มากในใจของฉัน หากฉันสามารถเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยได้ในอนาคต ฉันจะพอใจมากจริงๆ เย่เฉินยิ้มและบอกเธอว่า อันที่จริงผมก็เป็นครูเหมือนกันนะ อ้าวเหรอคะ หลิวม่านชงอุทานอย่างสงสัยและถามอีกว่า ครูสอนอะไรเหรอคะ เย่เฉินตอบอย่างสบายๆว่า ผมเป็นครู ตวย ครูตวยเหรอคะ ครูตวยครูตวยอ๋อ ควายตู้ 555 ในที่สุดเย่เฉินก็ทำให้หลิวมั่นชงหัวเราะได้ แล้วเขาก็ถามเธออีกว่า ผมได้ยินมาว่าคุณกำลังศึกษาระดับปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยฮ่องกง คุณอยากจะอยู่สอนที่มหาวิทยาลัยฮ่องกงในอนาคตหรือเปล่าครับ หลิวม่านชงเงียบไปครู่หนึ่งส่ายหัวเบาๆและกล่าวว่า เรียนก็เรียนอยู่ที่นี่หากเป็นครูยังสอนอยู่ที่นี่อีก และเกาะฮ่องกงก็มีขนาดเล็กเกินไป มันจะทำให้ฉันรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในกะลานั่นนะสิ ขณะที่เธอพูดอย่างนั้นเธอมองไปที่เย่เฉินและพูดในลักษณะอาการผิดปกตินิดๆว่า อันที่จริง ฉันอยากจะไปที่แผ่นดินใหญ่เพื่อเปิดหูเปิดตาและเปิดทุกอย่างที่ฉันต้องการเปิด ไม่ทราบว่าคุณเย่จะยินดีเป็นไกด์นำทางให้หรือเปล่าคะ